ได้เวลาย้ายต้นเลมอนยูเรกาลงท่อปูนแล้วนี่แพทปลูกใส่กระถางพลาสติกได้ประมาณสัก
ต้น
3-4 เดือนละจ้าใหญ่เร็วกระถางก็เริ่มน้อยลง
ต้น
พอต้นใหญ่ขึ้นก็ต้องเปลี่ยนกระถางให้ใหญ่ขึ้นนำ เพื่อให้เขาหาอาหารได้ดีขึ้นจะเปลี่ยนใส่ท่อปูนความกว้าง
แพท
80 เซน จะเอาเศษหญ้าที่ตัดออกจากในสวนนี่ล่ะค่ะ แล้วก็ต้นกล้วย สับให้เป็นชิ้นน้อยๆ ฮองก้นท่อ เวลาปลูกเฮาจะได้บ่ต้องเปลืองดินอีกอย่างหนึ่ง
แล้วก็
ถ้าหญ้ากับต้นกล้วยย่อยสลายแล้วก็จะกลายเป็นปุ๋ยให้กับต้นเลมอนยูเรกาของเฮาค่ะ ดินที่ใช้ปลูกเป็นดินที่ปรุงแล้วแล้วก็หมักเรียบร้อยแล้ว อาจสิเบิ่งเละๆ จักหน่อยค่ะ เพราะว่าปรุงไว้แล้วเนาะ ฝนตกใส่ น้ำก็ขังในกระบะปรุงดินเต็มเลย ก็บ่เป็นหยังจ้า ใช้ปลูกได้คือเก่า การเปลี่ยนขนาดกระถางให้ใหญ่ขึ้น มันจะซ่อยให้ฮากของต้นไม้นี่มีพื้นที่หาอาหารได้หลาย จะเฮ็ดให้ต้นไม้เฮานี่เจริญเติบโตได้ดี ออกดอกออกผลสมบูรณ์ ข้อดีของการปลูกใส่วงท่อซีเมนต์ สะดวก แล้วก็สามารถควบคุมน้ำแล้วก็ธาตุอาหารได้ กำจัดวัชพืชง่าย แล้วก็ประหยัดปุ๋ย ส่วนข้อเสียก็มีคือกันค่ะ ต้นไม้ของเฮาก็จะหาอาหารได้เฉพาะในวงท่อปูนเท่านั้น ผลผลิตก็อาจจะบ่ได้หลายเท่าการปลูกลงดิน อีกอย่างหนึ่งก็คือเฮาก็เสียเงินซื้อท่อปูนมาปลูกนั่นล่ะค่ะ ผู้ใดมีพื้นที่น้อยหลายปานใดก็จัดสรรไปตามนั้น ส่วนผู้ใดอยากได้ต้นพันธุ์เลมอนยูเรกามาปลูก เดี๋ยวแพทแปะพิกัดไว้ให้จ้า